เอาละครับเพื่อนๆเราอยู่กันในเกม Diablo นะ เกมนี้เป็นเกมผี น่ากลัวมากเกมผีเนี่ย พี่เข้มรู้สึกกลัวนะ ที่พี่เข้มเล่นเกมผีเพราะเมื่อกี้นี้คุณกนกวรรณบอกว่า ให้เราลองเล่นเกมผีดู คือตัวผมก็ไม่ค่อยซื้อเกมผีอย่างเอาลงเอาลาสอะไรอย่างเงี้ย ตอนดึกนี่ยิ่งห้ามเล่น เดี๋ยวกรี๊ด แล้วแม่ก็จะมาเคาะห้องแล้วก็ด่านะ ดังนั้นเราต้องเล่นเกม เกมนี้ก็เป็นเกมผีเหมือนกัน เออ เกี่ยวกับจิตสำนึกของเรา เออ จิตสำนึกของเราใช่ไหม เรา เรามีการสื่อสารกับตัวเอง เราก็เลยรู้สึกผิด เหมือนประมาณว่า เราเล่นเกมเยอะๆแล้วเรารู้สึกผิด เหมือนประมาณว่าแบบ เราน่าจะทำอย่างอื่นได้ดีกว่านี้อะไรแบบเนี้ย เออ น่าจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น เนี่ยเกมผีเพื่อนๆ เกมเนี้ยเป็นเกมที่น่ากลัวมากนะ ใครเล่นก็ต้องกลัว คือเราจะมีกระดูกอะเดินตามเราไปทั้งเกมตลอดทั้งเกมเลยอะ เนี่ยเห็นไหมน่ากลัวมาก เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย มัน มันน่ากลัวมากเพื่อนๆ เนี่ย แล้วพอมันตายปุ๊บมันกลายเป็นโขบ พอมันกลายเป็นโขบเสร็จปุ๊บมันก็มาเดินตามเราอะ เห็นไหมน่ากลัวไหมเพื่อนๆ
I'm afraid not.
โอ้ยน่ากลัวมากอะ มันกดปุ่มอะไรบ้างเนี่ย Z L Z R Home Sweet Home หลอนมากค่ะ
His journey.
เออ Home Sweet Home เป็นเกมคนไทยด้วยนะ
Different man from the hero I learned about as a youth.
สร้างมาหลังอารยา เหมือนตาเอเคยเล่นไหม Home Sweet Home อ่ะ เออยู่เปล่า เอไปแล้ว โอ้เอไปแล้วว่าเอมาทักทายเราแป๊บเดียวเองนะเออ่ะ คิดถึงไหมเนี่ย จะร้องไห้ตู้เสื้อผ้าแหละ เชื่อครับว่าเป็นเกมผีต่อให้คุณเข้มจะเป็นคนเดียวในโลกที่กลัวเกมนี้ก็เถอะ เกมนี้มันเป็นเกมผีนี่ไง โอ้โหมันโผล่มาแล้ว มันมีโครงกระดูกเดินตามเรา แล้วพอศัตรูมันตายมันกลายเป็นโขบเห็นไหมนี่นี่นี่เนี่ยมันกลายเป็นโขบเนี่ย พวกนี้เขาเรียกว่าโขบ แล้วก็มีกระดูกเนี่ย นี่คือเกมผี น่ากลัวมาก อย่ามาพูดอย่างนั้น นี่มันคือเกมผีจริงๆ เกมนี้คือเกมผี นี่เราเล่นเป็นเนโกะนะ เนโกะแมนเซอร์เนี่ย เห็นไหม พี่เข้มคงจะกลัวผีมากเลยใช่ไหมคะ กลัวมาก แบบมันเป็นผีเป็นวิญญาณจริงๆเขาบอกว่ามนุษย์ก็เป็นผีนะ เนี่ยพี่เข้มก็เป็นผีนะ คุณการินก็เป็นผี คุณกนกวรรณก็เป็นผี แต่พวกเรามีกายเนื้อ ก็เป็นผีที่มีกายเนื้อไง ถูกไหม เนี่ยดูสิ น่ากลัวมากอะเพื่อนๆ หูแบบ มันเลือดเต็มไปหมดเลยอะ อ๋อเราเป็นเด็กผีของพ่อแม่เสมอ <laughs> ไม่ เรา เราเป็นผีนะ เราแค่มีกายเนื้อเท่านั้นเอง กายเนื้อของเราก็เป็นวิญญาณ เอ้ย เป็นภาชนะใส่วิญญาณไง ถ้าเราเป็นวิญญาณล่องลอยไปเฉยๆไม่มีกายเนื้อ เราก็เป็นแบบ เป็นผีแบบพวกนี้ไง ตอนนี้เรายังมีกายเนื้ออยู่ เฮ้ย อุ้ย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  อุ้ย ทำไมมันกระโดดกระเด้งอ่ะ นี่เห็นไหมน่ากลัวไหมเพื่อนๆเกมเนี้ย พี่เข้มกลัวมากเลย ทำไมตรงนั้นมันเป็นชื่อสีเงินน่ะ อุ้ยแล้วมันออกมาข้างหลังเรา โอ้พี่เข้มลืมอัญเชิญปีศาจออกมา เดี๋ยววันหลังผมจะซื้อเมล็ดผักไปฝากเยอะๆ จะได้ไม่ ไม่ต้องกลัวกระดูกไก่ในจานข้าว
World is safer now.
มันคืออะไรวะ อะไรอะคุณการินอะไรอะ <laughs> มันเป็นมุกตลกเหรอ เคยได้ยินทฤษฎีนี้อยู่เหมือนกันค่ะ โอ้ใช่ แต่เรื่อง เรื่อง เรื่องวิญญาณมันก็ยังไม่ได้ไปมีบทพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะ
World can abide you no longer.
แต่เราเป็นสาย spiritual ไง เราเป็น spiritualist เราก็ต้องเชื่อ เราก็เชื่อสายจิตวิญญาณ เราก็ต้องเชื่อเรื่องวิญญาณอยู่แล้ว อ่ะพี่เข้มเชื่อ เชื่อเลย ไปกินผักแทน อ๋อกระดูกมันน่ากลัวเกมนี้เห็นไหม เนี่ยมันมีโครงกระดูกเต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้อะไรเสา เรากดเสาไปด้วย อุ้ยนี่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  เราตีเข้าไปข้างในเลย ออกไปชด เหมือนร่างทรงที่บางที่เขาเรียกว่าภาชนะของเทพเจ้า ต่างประเทศ อ๋อต่างประเทศเขาเรียกว่าภาชนะของเทพเจ้าใช่ไหม เอ้ยต้องบอกว่า channel เรานี่มีหลายคนเป็น spiritualist นะติดตามเราอยู่ แต่เราก็งงว่าทำไม spiritualist ไม่ติดตาม channel บ้านอาคมของเราบ้าง ติดตาม channel เกมทำไม เป็น spiritualist ก็ต้องแบบว่าชอบอะไรที่มันเป็นแนวแบบ spiritual spiritual หน่อยสิใช่ไหม หลายคนในที่นี้ก็อ่านไพ่เป็นด้วยอ่ะ เออ แล้วก็มีความรู้เรื่องพวก Hermetic หนูติดตามบ้านอาคม อ้าวเหรอ <laughs> ไม่ใช่คุณกนกวาน อ้าวคุณกนกวานมาเจอ channel นี้ได้ยังไงอ่ะ เจอ channel นี้ก่อนบ้านอาคมหรือเปล่า หรือเจอบ้านอาคมก่อนที่นี่ ถ้าเจอบ้านอาคมก่อนที่นี่แปลว่าเป็นสมาชิกในรั้วบ้านอาคม แย่และลืมรักษาภาพพจน์หน้าตา อย่างนี้จะโดนมองไม่ดีไหม <laughs> จะโดนมองไม่ดีไหมเนี่ยตั้งเราเป็นมนุษย์ลุงตั้งแต่ต้นคลิปเลยวันนี้ ไม่ได้เรื่องแบบนี้นะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า เราเราเชื่อว่าคนติดตามเราก็แบบพวกเดียวกับเราหมดแล้ว
Has blessed me.
โอ้ย level up แล้ว เรารับรองว่าคนติดตามเราก็คือพวกเดียวกับเราหมดเลย อ๋อพี่เข้มยังเป็นมนุษย์ผู้อ่อนโยนในใจหนูเสมอ <laughs> ใช่ มันต้องแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่คือตัวอย่างของแฟนคลับเหรียญทองเบอร์หนึ่ง number one แฟนคลับของ channel เข้มมะลิวัฒน์ channel นี้เนี่ย เอาอย่าง เอาอย่างแฟนคลับของบ้านอาคมอันนี้คือเขาก็ดีนะ ปั่นพี่เข้มตลอด ประชดตลอดนะ ไม่ได้เลยนะ มาแบบว่า ประชดพี่เข้มตลอดนะ เอา เอาให้เป็นแบบแฟนคลับบ้านอาคมเห็นไหม เขานิสัยแบบเรียบร้อยแล้วก็แบบมองพี่เข้มในแง่ดีตลอด เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วตัวนั้น เป็นไง น่ากลัวไหมเกมนี้ น่ากลัวมาก มันจะให้เราไปไหนในเกมนี้เนี่ย มาชี้ลงล่างแต่เราขึ้นบนนะเพื่อนๆ อยากมาเก็บเวลอ่ะ ไม่ใช่อะไร อยากเก็บเวล เฮ้ยระวัง ไปเดี๋ยวเราขึ้นบนต่อ เขาให้เราลงล่างเราจะขึ้นบน โอ้ยระวังหมูผีมา เฮ้ยพูดถึงหนูพี่เข้มคิดถึงหนูขาวๆตอนเด็กๆเคยเลี้ยง แม่เอาไปปล่อย เออ มันมีอยู่วันหนึ่งตอนนั้นอยู่แบบบ้านมันจะบ้านนอกหน่อยที่พี่เข้มอยู่อ่ะ แล้วก็เคยเลี้ยงหนูตัวสีขาว คือตอนนั้นเด็กมากเลยนะวัยประถม เพื่อนมาพูดถึงหนูหลิ่งหนูผีอะไรไม่รู้เขาเลี้ยงกัน พี่เข้มก็เห็นหนูขาวก็อ้อนแม่ให้ซื้อให้ พอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเหมือน เหมือนเราเลี้ยงไม่เป็นหรืออะไรก็ไม่รู้ตัวเราก็ตอนนั้นก็ยังเด็กอะเด็กประถมอะนะ แล้ว แล้วเอาไปข้างบ้านแล้วปรากฏว่างูอะมันกระโดดใส่ มันเหมือนมันกระโดดมาจะมารัดคอเราอะเหมือนเหมือนมันลอยอยู่บนต้นมะยมอะ น่ากลัวมาก คือน่ากลัวมากจริงๆวันนั้น หนูนาไหมคะย่างอร่อยมากเห็นเขาพูดกัน เออเรื่องหนูนาก็มีเรื่องมาเมามีเรื่องมาพูดเหมือนกัน คือคือเราก็มีเรื่องเมาเยอะ คือ ตอนนั้นน่ะ งูอ่ะ มันตกลงมาจากต้นมะยมอ่ะ หน้าบ้านอ่ะ มันจะมารัดคอเราอ่ะ มันมันอาจจะเห็นหนูก็ได้นะ มันก็เลยโดดใส่ เราเราเหมือนเราไปเล่าให้แม่ฟังมั้ง หลังจากนั้น หนูก็หายไปจากเรา แม่เอาไปปล่อย <laughs> แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ลูกศรมันชี้ไปข้างล่างทำไมมัน ทำไมมันไปไกลจัง เรามาทางผิดตั้งนานแล้วเหรอเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่งพ่อซื้อไก่มาเลี้ยง ตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่เหมือนกัน คือเราอาจจะมีประเด็นกับพ่อเราเยอะแยะ แต่ว่า เอ่อ ประเด็นกับไก่เราไม่มี เราก็ชอบไก่ตัวเล็กๆน่ารักมากเลย เขาเรียกว่าเป็นไก่แจ้ ตัวมันจะเล็กๆป้อมๆกลมๆอ่ะ มันจะไม่เหมือนไก่ที่อื่น พ่อเราก็ซื้อมาเลี้ยง มันน่ารักมากนะ แล้วมันไข่ด้วย พอมันไข่
Wait here, Glorath.
ไข่มันก็เล็กๆน่ารัก แล้วมันแบบ แบ่งกันกกไข่
Going to kill her, aren't
มันไม่ห่วงกันเลย
Two, one. You're all
ตัวเมียสองตัวมันช่วยกันกกไข่ เราก็ตื่นเต้นที่ได้เห็นชีวิตเล็กๆนะ แต่ปรากฏว่ามันชอบมานั่งแล้วมันขี้บนบนบันไดบ้าน ตอนนั้นบ้านเรามีสองชั้น ปรากฏว่า ลูกไก่ ตายเพราะว่าไก่มันชอบเอาไปเอาไปกกเอง พอมันอยู่ข้างบนบ้าน มันก็ขี้บนบันได พอมันลงไปข้างล่าง มันก็เอาลูกไก่ไปกกอะ ลูกไก่ก็เลยตายเลย เพราะตอนนั้นหน้าฝนน้ำท่วม เออ แล้วตอนหลังๆมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้ เราก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับไก่ เราก็อยาก เราก็ชอบสัตว์ปีกนะ เราพูดตรงๆเลยเราอยากเลี้ยงสัตว์ปีกมานานแล้ว โดยเฉพาะนกกระจอกเทศ แต่แม่ไม่ให้เลี้ยง แล้วเราก็เคยแบบว่าหลังจากนั้นน่ะ คือพอย้ายบ้านมาแล้ว อยู่ประมาณม.ต้นมั้ง เออ ครอบครัวเรากระท่อนกระแท่นมาตลอด เราก็เลยไปซื้อตัวเล็กๆมาเลี้ยง แต่ตอนเด็กอะเรา เรารู้ความแล้ว เพราะว่ามันก็เริ่ม เริ่มแบบมัธยมต้น มัธยมปลายนะฮะ เราก็เลยไม่ซื้อไก่ที่เขาย้อมสี แต่ว่าเราก็จะไปซื้อพวกไก่ ไก่ที่เขาขายตามร้านอ่ะ เออ เป็นไก่ไข่หรือไก่เนื้อก็ไม่รู้ เป็นลูกเจี๊ยบ เอามาเลี้ยงในบ้านสองตัว พอมันเริ่มแบบ เริ่มผลัดขนเจี๊ยบ แม่ก็เอาไปปล่อย แต่เราเข้าใจ เรา เราเข้าใจแม่ เพราะแม่เราก็คงเหนื่อยอะ แล้ว แล้วเราเองก็คือตอนนั้นก็ยังเด็กอะ แล้วเราเองก็คือจัดการเรื่องกลิ่นอะไรได้ไม่ดีนะ แล้วตอนนี้ ตอนนี้น่ะ เราอยากเลี้ยงนกกระจอกเทศ แต่แม่ไม่ให้เลี้ยง เลย เลยจะเลี้ยงนกกระทาแทน แม่ก็ไม่ให้เลี้ยง แม่บอกเลี้ยงนกแก้วตัวเล็กๆสิมันน่ารักน่ารัก เราก็เลยเอานกแก้วไว้ให้แม่ดูนะ คือนกแก้วที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตอะ เราก็ให้แม่ดูว่าตัวไหนดี เอานกหงส์หยกไปให้แม่ดู กับเอานก นกแก้วฟอร์พัสไปให้แม่ดู แล้วก็ถามว่าจะเลี้ยงตัวไหนดี แม่บอก แม่เราก็ไม่รู้เรื่อง แม่บอกเอาตัวที่มันพูดได้ เราก็เลยเอา เอานกแก้วแอฟริกันเกรย์ไปให้แม่ดู แล้ว แล้วแม่เราก็บูลลี่มัน คือเอานกแก้วแอฟริกันเกรย์เป็นนกแก้วที่พูดภาษามนุษย์ได้รู้เรื่อง ฉลาดเท่าเด็กหกขวบ บวกเลขเป็น จดจำชื่อตัวเองได้ จดจำชื่อเจ้าของได้ แล้วเวลามันพูดว่าขี้อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ขี้จริงๆ คือมันรู้ว่า มันรู้ มันรู้ว่าขี้แปลว่าอะไรอะ มันไม่ใช่นกแก้วชนิดอื่นที่พูดไปเรื่อย แม่บอกว่า
You.
แม่บอกว่า นกอะไรหน้าตาเหมือนนกพิราบ <chuckles> เออ ใช่ เรื่องนี้เรา เราเล่าไปเมื่อวันก่อนเนาะ คือ คือแบบทำไมแม่บูลลี่น้องอะ แต่พวกสัตว์ปีกพวกนี้ไม่มีหูรูด มัน มันไม่ใช่ มันหูรูดมันไม่ดี ใช่จริงๆ อย่างที่ อย่างที่คุณกนกวรรณว่า พวกไก่พวกอะไรเงี้ย นิสัยอะไรเขาน่ารักนะ ถ้าเราได้เลี้ยงและสนิทกับเขาอะ แต่ว่าเขาจะอึไม่ค่อยเป็นที่ พวกนกก็เหมือนกัน เวลาสอนให้อึเป็นที่อะ เขาจะเครียด เพราะจริงๆธรรมชาติของเขาอะ เป็นตัวกำหนด เป็น เป็นเขาเรียกอะไร เป็น เป็น เป็นผู้กระจายเมล็ดพันธุ์ไปตามธรรมชาติ สังเกตดูพวกเขาจะกินเมล็ดพันธุ์ต่างๆ กินผลไม้แล้วเขากินไม่ค่อยเลือก เขาก็จะไปแทะเล็มต้นนั้นทีต้นนี้ที บางทีอะ สมมติมีผลไม้แบบสองลูก เขาไม่กินให้มันหมดไปเป็นลูกๆนะ เขาก็กัดแทะอย่าง อย่างละนิดอย่างละหน่อย <laughs> ทั้งที่มันเป็นผลไม้ชนิดเดียวกันนะ คือคือนี่มันคือพฤติกรรมที่แบบน่าตีนะ แต่เราจะไปตีเขาก็ไม่ได้ เพราะเขามีเหตุผลที่ธรรมชาติสร้างเขาขึ้นมา เรา เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น
World can abide you no longer.
ก็คือเขามีหน้าที่ในการกระจายเมล็ดพันธุ์ต่างๆออกไปสู่โลกกว้าง โลกภายนอก ทำให้ต้นไม้ได้ขยายเผ่าพันธุ์ พงพันธุ์ ขยายเมล็ดมิลเลตไป ขยาย เอ่อ เมล็ดพันธุ์นู้น เมล็ดพันธุ์นี้นะ
The grave beckons.
นั่นน่ะคือหน้าที่ของเขา ธรรมชาติสร้างสรรค์ทุกอย่างตามกฎเกณฑ์ ใช่เขามีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่ จริงๆแล้วก็มนุษย์ก็เหมือนกันนะ จริงๆมนุษย์ก็มีกฎเกณฑ์ หลายคน move on ไม่ได้ก็เพราะว่าเรา
I never knew that Rakis had an interest in the Nephilim.
เพราะว่า เพราะอะไรรู้ ไหมเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม เมื่อก่อนมนุษย์เนี่ยนะ ถ้าไม่มีความขี้หึง ถ้าไม่มีความขี้หวง ถ้าไม่มีความแบบกลัวกังวลว่าจะเสียสังคมไปนะ มนุษย์จะอยู่ไม่รอด เพราะเมื่อก่อนมนุษย์อยู่ป่า พวกเรานะอยู่ในป่า แล้วพวกเราต้องล่าสัตว์ แล้วมือเปล่า มนุษย์อย่างเรามีแค่มือเปล่าเพื่อน จะเอาอะไรไปสู้กับเสือสิงห์สิงโต วิ่งหนีทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่พวกเราอยู่รอดเพราะพวกเรารวมกลุ่ม ดังนั้นการที่เราเสียเพื่อน เสียสังคม ใครสักคนหนึ่งเกลียดเรา
Fine.
ไม่รักเรา มันจึงเป็นเรื่องที่สร้างบาดแผลในใจมนุษย์ได้หนักมาก พวกเรานะ เหมือน เหมือนมีคำสาปนะ อยู่ทุกวันนี้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงเจ็บปวดในเรื่องความรักนะ ถ้าอธิบายตามแบบว่ากฎของธรรมชาติเนี่ยถูกนะ เออ พวกเราคือมนุษย์เนี่ย เขาเรียกสปีชีส์ของเราว่าโฮโม
The night
กวนเปียน เอ้ยไม่ใช่นะ โฮโมเซเปียนนะ แต่ แต่ไม่ต้องไปฟังหรอกไอ้คำว่าโฮโมเซเปียนกวนเปียนเปียนอะไรมันคืออะไรนะ เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์วิชาการเขา เราจึงเจ็บปวดในเรื่องความรัก และพี่เข้มก็เคยอกหักในเรื่องความรักแล้วก็เจ็บปวดนะ นอนแบบลุกไม่ขึ้น <laughs> สามเดือน ข้าวปลาไม่กิน คือ คือมันก็กิน มันก็กินได้ แต่มันกินแบบคนอกหัก กินแบบแมวดม เนี่ยคือมนุษย์นะ และโดยเฉพาะตัวผมเนี่ยก็ตอนนั้นก็รู้ตัวเลยว่า ตัวเราเป็น anxious attachment style แล้วเราจริงๆแล้วเราให้ความสำคัญกับสังคมด้วย เราเคยนิยามตัวเองว่าเป็นคนไม่แคร์คนนะ ปรากฏว่าไม่ใช่ พออกหักทีนี้รู้เลยว่า โอ้ยังไงเราก็ทิ้งความเป็นมนุษย์ตัวเองไม่ได้ นี่ก็คือธรรมชาตินะ ของ ของตัวเราด้วยเช่นกัน ของสิ่งที่เราเป็นของมนุษย์เราก็ต้องเออยอมรับว่าเออเนี่ยอกหักแล้ว ยอมรับว่ามันจะต้องเจ็บปวด แล้วเรามาเข้าเรื่องปรัชญาทำไม <laughs> ปรัชญาอกหักนะ
A grave beckon.
ไม่มี channel ไหนจะพูดไปเรื่อยเท่า channel stream เกม channel นี้อีกแล้ว ด้วยความที่เราเป็นมนุษย์นะ มนุษย์ก็จะเจ็บปวดเรื่องอกหักเป็นเรื่องปกติ เราจึงต้องใช้เวลา ดังนั้นถ้าใครกำลังอกหักอยู่และเปิดมาดูคลิปนี้ ถ้าคุณอยากร้องไห้ จงอนุญาตให้ตัวเองร้องไห้ จงอนุญาตให้ตัวเองแสดงความรู้สึก จงอนุญาตให้คุณได้สัมผัสถึงความเป็นมนุษย์ เพราะนั่นคือความงดงามของมนุษย์ แน่นอนว่าสมองของคุณหัวของคุณมันจะสั่งให้คุณคิดซ้ำวนเรื่องเดิมๆ เสียงเกมกลบเสียงพูดไปนิด เอ้าเหรอ วาย ทำไงดี แล้วเราพูดมาตั้งเยอะแล้วอ่ะ เอาใหม่เดี๋ยวเราเบา เบาเสียงเกมให้นะ เป็นไงเบาหรือยัง เราต้องพูดใหม่ไหมอ่ะ <laughs> ขอโทษเพื่อนๆพี่เข้มไม่ได้แบบไม่ได้ดู เออเออ แต่แต่ยินดีที่เพื่อนๆบอกนะ ไม่งั้นพี่เข้มก็แบบเล่นไปเรื่อยอ่ะ ชีวิตนี้ ไม่ได้ดูข้างหลังเลย ดังนั้นใครอกหักไม่เป็นไร ถ้าคุณจะเสียใจคุณไม่ต้องเก่ง มนุษย์ไม่ได้เก่งตลอดเวลา อนุญาตให้ตัวเองร้องไห้ อนุญาตให้ตัวเองใช้เวลากับมัน อนุญาตให้ตัวเองเสียใจ อนุญาตให้ตัวเองซึมซับและดื่มด่ำความเป็นมนุษย์นะ คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ยังมีพวกเรานี่ไง แล้วก็มีใครอีกหลายคนในชีวิตนี้ ถ้าไม่มีเพื่อนคนกลุ่มเดิม คุณก็อาจจะมีกลุ่มอื่น แต่วันนี้คุณเสียใจ คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองเสียใจ ถ้าวันไหนคุณอยากลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกมาจากตรงนั้น คุณก็สามารถเลือกได้ในวันที่คุณพร้อม แต่คุณไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเอง คมเข้าไปอีกนะ นี่เรา เรา เราจะ stream เกมจริงๆใช่ไหม แล้วเราจะมาแบบว่าเป็น life coach channel life coach ก็ไม่ยอมไป stream นะ มา stream channel เกม แล้วก็มาพูดเรื่อง life coach ทำไม ทำไมเป็นอย่างนี้ อุ้ยนี่น่ารักจังเลย เห็นไหมนี่คือเกมผีที่น่ากลัวที่สุดที่พี่เข้มเคยเล่นมา นี่นะพุ่งได้ด้วย มันน่ากลัวมากไหนดูซิ Rune Waypoint อ่ะมาจุด checkpoint ตรงนี้แล้ว นี่คือจุด checkpoint เดี๋ยวเรากลับไป save ก่อน เอ้ยเพื่อนๆเกมนี้มันมีจุด save ไหมอ่ะ เออ มันมีจุด save ไหมอ่ะ แล้วตัวอะไรตามเรามาหมดเป็นขโยง
I cannot do that.
เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธให้มันก่อน โอ้โห สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า damage เอาอันนี้ เอาอันนี้ อันนี้ หุ้ย อันนี้เป็นคาถาเหมือนมีงูคาถาเฮอร์มิดปะ เหมือนอันนี้กับพี่อ้อยพี่ชอต <laughs> ดี อีกหน่อยเรามีสไตล์ของตัวเอง เรา cast เกมเราก็พูดเรื่องนี้ แล้วคนดูก็หนีเราไปหมดเลย เฮ้ย นี่นี่ unidentify เรา identify มันสิ โอ้โห ใส่เลย เอ้า เดี๋ยวขอโทษกดผิด กดผิดเรื่อยๆ ดังนั้นในแง่มุมของของการใช้ชีวิตนะ ไม่ว่าคุณจะอกหักหรืออะไรก็ตามในชีวิตนี้ มันเป็นช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตนะ และทุกๆช่วงมีความงดงามของมัน มีเรื่องที่น่ายินดี <laughs> คนดูสองคนที่เหลือหลับ หลับไปกันหมดแล้วเหรอ
Hello there.
อันนี้คือ Merchant ใช่ไหม คือไม่ได้เล่นเกมนี้นาน เดี๋ยวเรา sell ก่อน sell ก่อน ดูซิ อ้าว อ้าว
To be honest, I can't believe I'm still in business.
คือเราก็งงกับระบบของเกมเหมือนกัน มัน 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 save ไหมอ่ะ เอ๊ะเพื่อนๆเกมนี้มันมี มันมี save ไหมอ่ะ <laughs> คือเกมนี้มันมี save ไหมอ่ะ ผมก็งงอ่ะ โอ้ยมันมี follower เราดู โอ้ยเราลืมเอาของ ของมาใส่ให้ follower ของเราเลยว่ะ โอ้ยแย่ละ โอเค ไม่เป็นไร มัน มันจะเซฟให้เราไหมอ่ะ คือผมยังเล่นเกมนี้ไม่เป็นเลย แต่ก็น็อกมาหลายรอบ มันก็จะให้วนๆอยู่อย่างนี้ แต่มันก็มีความสนุกของมันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part อื่นๆนะวันนี้ เกมนี้เดี๋ยวพักเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจะดูว่ามีเกมอะไรอีกที่เพื่อนๆอยากให้พี่เข้มเล่น เราจะเล่นเกมที่มันสนุกสนุก แล้วก็มีความร่าเริง ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมากนะครับ อ่ะสำหรับใครที่ดูย้อนหลังนะ เดี๋ยวลากันไป ไปดูคลิปอื่นๆของช่องเราได้ มีคลิปอีกเยอะแยะมากมาย เต็มไปหมดเลย เห็นไหมแฟนคลับเขาบอกให้ต่อ จริงๆเราก็ไม่อยากต่อเนี่ย แต่ต่อสักหน่อย เอาอีกสักเกมหนึ่ง อีกสักเกมหนึ่ง